ดูเทนนิสกันดีกว่าค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนรอคู่นี้ค่ะ การพบกันระหว่างโนวัค ยอโควิชกับราฟาเอล นาดาลเจอกันเร็วไปหน่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็ โนเล่เขาเป็นมือวางอันดับหนึ่งไงจากยานิกซินเนอร์ไงเลยผิดแผนนิดนึง
อ่า ใช่ ค่ะ
แล้วก็พอได้เห็น 2 คนนี้นะ ลงเล่นแล้วมีตาธงชาติอยู่ที่หน้าอกนะ โอ้โห feeling มันได้มากเลยอะ
มันขนลุกนะ
คือมันเหมือนเดวิสคัพแต่มันใหญ่กว่านั้นมันคือโอลิมปิกเกมนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็ โอ้โหเป็นไปตามคาดครับโอ้นาดาลแม้ว่าจะเป็นสุดยอด สุดบรมครูของ clay court จะเก่งกว่ากิเยโมโคเรียมันจะเก่งกว่า กุสตาโวเคเทนมาแค่ไหนนะครับ แต่ว่าร่างกายเนี่ย มันก็ไม่ไหวจริงๆครับ
อืม
เซตแรกโดนไป3เบรกครับ โนวัค โจโควิช เขาหนุ่มกว่านะครับ แล้วก็ร่างกายเขายืดหยุ่นกว่า วิธีการเล่นเขา
เออใช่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 
คงทนได้นานกว่านะครับ คือ ground stroke เขาไม่ได้ย่อเข่าขนาดนั้นนะครับ
อืม
นาดาลเขาเกิดมาเพื่อทำลายล้างพวก เขาเป็นลูก topspin อะ
เราอะยังคิดว่าเหลือเชื่อเลยนะที่นาดาลสามารถลากตัวเองมาขนาดนี้ได้อะเราพูด
ไกลมากฮะไกลมาก
จำได้ว่าถ้าเกิดจำไม่ผิดเหมือนเราคุยกันมาตั้งนานแล้วนะว่านาดาลเนี่ย
ครับ
ถ้าจะยืนระยะเราว่าแบบอาจแบบไม่นานเท่าเฟเดอเรอร์เฟเดอเรอร์ไปก่อน
แต่เฟเดอเรอร์เขาอายุเยอะกว่าพอสมควรใช่ครับ
แต่อายุเยอะกว่าไงบว กมาไม่ถึงปีป่ะใช่ไหม
หมายถึงอายุเหรออุ้ยอายุเยอะกว่าพอสมควรเลยพี่
อันเออ ปี จริงเหรออ๋อโอเค
มันพอสมควรเลยฮะ
เออนาดาลเท่าไหร่นะปีนี้
นาดาลเกิด83มั้งผมจำไม่ผิดนะ
83 ก็โอ้เฮ้ย83ก็เยอะแล้วนะ
น่าจะ
อ่ะแต่ว่าก็ไม่ไหวเดี๋ยวหาให้อ่ะให้เดี๋ยวให้ป๊อปนี่ไป
ใช่ใช่ สุดท้ายก็ แพ้ครับเอาเซต2เนี่ยโอ้โหนี่คนแบบเฮทั้งสนามอ่ะเพราะแฟนเขาเยอะด้วยในฝรั่งเศสเขาเป็นแชมป์โรลังการอสนะครับแล้วก็เซต2โดนนำ 4-0 กลับมาชนะกลับมาเสมอ 4-4 แต่ว่าก็โดนเบรกไปอีกครับแล้วสุดท้าย
อืม
ยอโควิชก็ปิดเกมเสิร์ฟได้ครับโหเสิร์ฟแรงมาก นะครับก็ชนะไป 6-4 ในเซตที่2นะครับ
นาดา86เกิดปี86
1986อ่ะ
อืม
ใช่ใช่แล้วหนุ่มกว่าโรเจอร์รู้สึกว่า8เกิด 81มั้ง
โรเจอร์ 82 81แถวๆนั้น
ใช่
อืม
นะครับก็
โรเจอร์81ใช่ใช่ใช่
เอาชนะไปได้ครับนาดาลเขาบอกว่ามัน ไม่ไหวจริงๆนะครับคือร่างกายเขา
อืม
เพิ่งกลับมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็อยากมานะคือโอลิมปิกมันก็เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่อะทำเพื่อชาติด้วยอะเดี๋ยว
ทำเพื่อชาติด้วยฮะ แล้วมันเป็นสนามที่เขาแบบเขาก็คิดในใจว่าเขาน่าจะไหวไง
ใช่ ก็คิดดูสิทุกคนงงตอนเขาไปวิ่งคบเพลิงอะเอ้าทำไมเป็นแบบ Spanish แต่มาแบบอะไรอย่างนี้แต่คือเขาเป็น
ใช่
King of แบบ
King of Clay
clay court อะ
King of Roland Garros
ใช่
นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปิดฉากโอลิมปิกนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเขายังลงประเภทคู่กับอัลคาราสนะครับ
มีคู่อีก เนี่ยอยากให้ได้คู่กับอัลคาราส
ก็มีโอกาส นะครับก็
อืม นะคะ โยโควิชเองก็ให้สัมภาษณ์ใช่ว่าโล่งใจที่ทำได้ตามแผนนะ
ทางฝั่งโนเล่ก็เข้าต่อไป
คือคิดไม่ถึงเหมือนกัน ถ้าย้อนไปในปี 2006 เนี่ยก็ แบบ ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าจะสามารถมาแข่งกับนาดาลได้จนถึงวันนี้เป็นความรู้สึกยอดเยี่ยมมากๆส่วนนาดาลเองก็บอกว่าขอโฟกัสกับประเภทชายคู่นะคะที่ไปเนี่ยแหละจับคู่กับคาร์ลอส
<laughs> นานจริง
อัลคาราสล่าเหรียญทองแล้วก็เดี๋ยวขอตัดสินใจอนาคตของตัวเองอีกทีหลังจบโอลิมปิกเกมส์นะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ครับ
เล่นมาขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วอะ
ครับ
เนาะอ่ะมาดูเมื่อกี้บอกกีฬาที่นี่นาอยากถ้าแบบเลือกได้อยากเป็นนักกีฬาประเภทนี้ที่สุดก็คือ ยิงปืนค่ะไปดูกันนะคะอันนี้ยิงปืน
โอ้โหไม่อุปกรณ์เท่เลยอะ
อุปกรณ์อย่างเท่เลยนะดูดิ ชุดก็เท่เท่มาก
อันนั้นเขาปิดตาเพื่อให้มองข้างหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาก็จะมีที่ใส่
อืม
เชิงหลีหาวค่ะนักกีฬายิงปืนทีมชาติจีนยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะในรอบชิงชนะเลิศปืนยาวอัดลมบุคคลชายยิงได้ 252.2 คะแนนทุบสถิติโอลิมปิกค่ะที่ทางด้านของวิลเลียมเชเนอร์นักแม่นปืนชาวสหรัฐอเมริกาทำไว้เมื่อปี
อืม
2020 ในโตเกียวเกมส์นะคะ
ครับ
ก็ตอนนั้น 2021 สิ ก็คว้าเหรียญทองไปครองนี่เป็นเหรียญที่2นะคะเหรียญทองที่2ของเชิงเลยหลังจากที่คว้าเหรียญทองแรกในประเภทปืนยาวอัดลมทีมผสมไปแล้วโอ้โหสุดยอดมาก
อืม
ยิงธนูก็สนุกนะแต่ยิงธนูฝั่งเกาหลีเก่งเก่ง
โอ้โหอุปกรณ์ดูไฮเทคมากเลยอะ
ใช่
ยิงปืนเนาะ เออ
แล้วมันมีเรื่องของยิงปืนถ้าจำไม่ผิด สมัยก่อนเคยทำรายการกีฬาแล้วไปสัมภาษณ์นักกีฬามันจะมีแบบจังหวะหายใจมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะสมาธิ
ควบคุมจังหวะการมองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดเยอะ
อืมแล้วคุณคือคุณฝึกแล้วคุณไปทำอะไรฮะในชีวิตจริง
ก็ยิงเวลาหงุดหงิดก็เข้าสนามยิงปืน
คุณยิงนกเหรอ อ๋อ เหรอ
ไม่ใช่พูดเล่น <laughs> มันแพงกระสุนมันแพง
<coughs> เออน่ากลัวเว้ย
<laughs> แต่ยิงธนูเท่
เออ ครับ
ยิงธนูเท่แต่ยิงธนูก็ยากถ้าเรามีกำลังแขนไม่พอนี่ก็เคยไปทำ
ที่ต้องง้าง
ไปชีวิต adventure มาก
คุณง้างได้ด้วยเหรอมันแข็งมากเลยนะ
แข็งมากแต่แล้วมันต้องอย่างเงี้ยนิ่งๆอ่ะ ไปนี่พอง้างไปมือนี่สั่นอย่างเงี้ย
ลองไปเขาใหญ่เขาใหญ่มียิงธนูเยอะ
สนุกสนุก
ใช่ไหม